สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะ NEPJOON ยูทูบเบอร์ในเกม Minecraft Pocket Edition หรือ Minecraft Bedrock นั่นแหละ ก็ห่างหายกันไปนานนะสำหรับคลิปใน YouTube ก็ ยังไงอะผมปิดเทอม แล้วก็ไม่มีความคิดอะไร คือง่ายๆคือเบื่อแหละ นะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะมา เอาชีวิตรอดใน Minecraft กันงั้นก็ไปเริ่มกันเลยครับ โอเคครับ ก่อนอื่นเราก็จะต้องไปตัดไม้ ซึ่ง จากที่ผมเห็นผมรู้สึกว่ามันจะมีแค่ต้นเดียว โอเค ทางนู้นมีอีกเยอะ เดี๋ยวเราจะมาตัดไม้ต้นนี้ก่อน ปึ๊บ โอเค ทีนี้ก็หลังจากเราตัดไม้เสร็จนะ โอเค ตอนนี้เราก็ตัดไม้เสร็จแล้วเราก็จะมา คราฟเป็นไม้แปรรูปแล้วก็คราฟตัวคราฟก่อน ทำด้วยสติ๊ก เดี๋ยวเราจะไป ขุดหิน ครับขวาน กันนะครับ โอเค ทีนี้เราก็จะไป ตัดไม้หลังจากที่เราขุดหินมาไปคราฟขวาน แล้วก็ คือผมจะไม่เล่นแบบ speedrun แล้วกัน เพราะว่า ไม่อยากให้มันรีบเกินไป โอเค แต่ตอนนี้เราก็ขุดหินให้มันเยอะๆก่อน จะได้ไม่ต้องมาขุดอีกรอบ ถึงแม้จะต้องมาอยู่ดี เราก็ต้องขุดหินไว้ทำเตาทำอุปกรณ์ทำนั่นทำนี่ แล้วก็ ใช่ หาเหล็ก หาถ่าน สำหรับถ่านนี่ผมว่าไม่จำเป็นเท่าไหร่มั้ง คือถ่านเราก็สามารถเอาไม้ไปเผาได้อยู่แล้วอะ แต่ว่า ขุดๆไปเถอะถ้าเจอ ปึ๊บ ขวาน โอเค เรียบร้อย ส่วนดาบก็เดี๋ยวค่อยคราฟ ตอนนี้ผมไปตัดไม้ก่อน คือตอนนี้ขาดแคลนไม้ ปึ๊บ โอ้ มีแม่น้ำน้อย แล้วก็ต้นไม้ใหญ่2ต้น ที่มันติดกัน ชอกระเชอคู่กัน ปึ๊บ 3 4 5 6 7 ตัดไม้ก่อนแล้วกันครับ โอเค จริงด้วย ในตอนนี้นะ เวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ก็คือเวอร์ชัน 1.17.0 เป็น beta นะ ของ PE ก็คือไม่ใช่ของในคอมเป็นของในโทรศัพท์นี่แหละ แต่ว่า ก็คือที่ไม่เห็นปุ่มกดเนี่ย อันนี้ผมใส่ Texture Pack เอานะครับ แล้วก็ มีไอ้ใส่ที่แพ็กที่ทำให้มันไม่เห็นไอ้พวก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ที่มันโชว์ขึ้นมานี่แหละ แต่ก็คือ ไอ้การที่ไม่มีปุ่มเนี่ยคือมันทำให้ผมเล่นยากขึ้นไปประมาณนึง เพื่อความโล่งในการมองเห็น ในความกว้างของคลิปคือให้มันแบบดูกว้างๆหน่อยไม่มีปุ่มกดมาบังนะฮะ โอเค ตอนนี้เราก็เจอน้องหมาหนึ่งตัว ซึ่งผมก็ไม่มีกระดูก แล้วก็ไม่อยากยุ่งกับมันด้วย มันมากัดเอา ตัดไม้ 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 บางทีผมก็สงสัยนะว่า Minecraft เป็นเกมของผู้มีพลังฟอร์สหรือเปล่า ตัดไม้ระยะไกลอย่างเงี้ย เนี่ยอยู่ตรงนี้นะ ฮึบ โอ้โห ดูดิ เนี่ย ตัดไม้ระยะไกลอะครับ โอเค ช่างมันเถอะ ตัด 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 ตัดไป ปึ๊บ เฮ้ย ไม่เอาดิ เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ย มันมีเสียงหลอนๆอ่ะ แบบ คือ Minecraft ยิ่งอัปเดตอ่ะ มันยิ่งน่ากลัวเว้ย คือมันจะมีเป็นเสียงหลอนๆ อะไรไม่รู้อ่ะ แต่คือสำหรับผมมันน่ากลัวนะ อย่างในถ้ำอ่ะ แบบลงไปปุ๊บได้ยินเสียง โอ้ มันน่ากลัว ใครไม่กลัวผมไม่รู้ แต่ผมก็ กลัวบ้างไม่กลัวบ้าง เดี๋ยวเราจะตัดไม้แล้วก็ไปหาขุดหินต่อเพื่อ โอเค นั่นคือหมา หาทำเลสร้างบ้าน ซึ่งผมคิดว่า เดี๋ยวไปหาดูก่อน คือตอนนี้ยังพูดอะไรไม่ได้ เราจะหาทำเลสร้างบ้านดีๆกันนะครับ คือต้องเป็นทำเลที่ใกล้แหล่งน้ำ เพราะว่า คือยิ่งใกล้น้ำมันก็จะสามารถเพาะปลูกอะไรได้ แล้วก็ โอเค หญ้านี้เป็นเขตหิมะแล้ว เออ จริงด้วยใกล้ภูเขานี่หว่า เฮ้ย ไม่เอา ผมไม่อยากสร้างบ้านใกล้ภูเขา คือที่ผมไม่อยากสร้างบ้านใกล้ภูเขานี่คือไม่ใช่อะไรนะ เอ้ย แต่ดินสวยอะ เอ้ย อย่า คือเราจะยังไม่สร้างบ้านในเร็วๆนี้หรอก โอเค ตัดไม้ต่อ ปึ๊บ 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 โอเค ส่วนตรงนี้ก็ เป็น ไบโอมอะไรอะ ป่าเบิร์ดใช่ไหม ป่าเบิร์ช ปึ๊บ ขอเป็นที่โล่ง สวย โอเคครับ ตอนนี้เราเจอที่โล่งแล้ว ซึ่ง โล่งมากไหมก็ มากมั้ง เดี๋ยวผมอาจจะสร้างบ้านอยู่ตรงนี้นี่แหละ ไม้เนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นที่สุดในการลงเหมืองนะครับ เพราะว่าถ้าเราลงเหมืองไปแล้ว pickaxe หมด คบเพลิงหมด เราก็ต้องการไม้นี่แหละมาใช้ในการค้า เฮ้ย ใช่ผึ้งไหม ตะกี้มันเห็นตัวอะไรบิน หรือผมตาฝาด ใช่ผมน่าจะตาฝาดแต่มีม้าครับ มีม้าแล้วก็มีแม่น้ำ ซึ่งน่าจะเป็น ปากถ้ำ ถ้ำที่มีอัปเดตอ่ะ Cave and Cliff ที่มันจะมีถ้ำใหม่ ส่วนตอนนี้ก็กำลังจะมืด และผมก็ยังไม่มี อะไรเลย บ้านก็ยังไม่สร้าง เพราะ ผมยังไม่อยากจะสร้าง เตียงก็ไม่มี เจอแกะอยู่อะ แต่ว่าไม่ได้ฆ่าเอาขนมัน อาหารก็หิว อ๋อพระเจ้าช่วย เอ๊ะแต่แถวนี้สวยดีอ่ะเนี่ยสร้างบ้านมุมเนี้ย หรือเอาไง เอาไงดีเอาไงดี เดี๋ยวขอเดินสำรวจดูสักแป๊บหน่อยแล้วกัน จะพยายามไม่วิ่งนะเพราะถ้าวิ่งเดี๋ยวมันจะหิว เฮ้ย เฮ้ยใกล้มืดแล้วอ่ะ ยังเฮ้ยลืมขุดถ่านตุ๊บใช่ผมลืมขุดถ่าน โอเคเจอแกะอยู่ตรงนั้น แล้วก็มีซอมบี้สปาวขึ้นมาต่อหน้าเลยครับผม สองตัวสองตัว เฮ้อ เออ แลกหมัดกันแลกหมัดกัน เอ้ยได้พลั่วเหล็ก แล้วก็มีซอมบี้สปาว อย่าไปจ้องหน้า Enderman นะฮะเดี๋ยวโดนหาเรื่อง ไอ ซอมบี้พวกนี้เนี่ยเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเพราะว่ามันชอบพูดว่าความรักความรักอยู่เนี่ย ไม่เอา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 ไม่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 แม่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  แม่แม่ ฮึบฮึบ ไม่เอานะครับไม่เอานะครับไม่เอานะครับ เดี๋ยวเอาวางไม้ก่อนดีกว่า อ๋อ แย่แล้ว ตอนนี้ผมพูดได้คำเดียวคือ แย่แล้ว เราเหลือหัวใจอยู่ หนึ่งหัวใจโอ้มีเนื้อดิบ เฮ้ยต่อให้กินไปก็เพิ่มต้องคราฟเตาเผา อย่าบอกนะว่าตรงนี้คือจะเป็นบ้านของผมอะ ปึ๊บ เฮ้ยสกิลอย่านะ อย่านะ skeleton ถ้ามันยิงมานี่คือผมตายอะ ปึ๊บ ลืมนั่ง โอเคเดี๋ยวเอาไม้เผาไปก่อน คือตอนนี้ จำเป็นมากหิวมากไม่มีอะไรกิน จีรู้งี้จัดการไก่อะไรพวกนี้ให้หมดแล้ว โอเคกินไป เฮ้ยขาดอีก3ดวงอะ ไม่ใช่3ดวงดิอีก3น่อง โอเคนี่จะเป็นที่หลบภัยของเราในคืนนี้คือต่อให้ผมถ้าผมร่วงลงไปนี่ผมก็ตายเหมือนกันนะ แย่แล้ว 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 ช่วยฉันด้วย โอเคเดี๋ยวเราจะขอ time skip ไปเลย ไปตอนเช้าเลยดีไหม ดีไปเลยแล้วกัน ในที่สุด ก็เช้าแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้เนื้อซอมบี้มา 2-3 ชิ้นก็เลยกินไปแล้ว ส่วนตอนนี้ก็ ใช่ ผมสร้างเป็นสะพานแล้วก็เดินไปตรงนู้นแล้วซอมบี้มันก็เดินมา ทีนี้ก็ค่อยๆตบเอาแล้วก็เก็บของนั่นแหละ ในที่สุด ผมก็รอดมาได้แล้ว ส่วนตอนนี้ ก็จัดของให้เป็นระเบียบ ก่อนที่เราจะ ไป หาแกะ ใช่ เราต้องการแกะ เพราะแกะมีขน และเราต้องการขนจากแกะ โอเค เดี๋ยวผมหาแกะ2ตัวนี้เสร็จก็ เราจะไปคราฟเตียงกัน เอ๊ะ จำได้แวบๆว่าเห็นอยู่ทางนี้ เห็นมันสปาวขึ้นมา2ตัวเลยนะ เฮ้ย แต่ตรงนี้ดอกไม้เยอะ แล้วทำไมผมจะไปสร้างบ้านตรงโน้นน่ะ แกะ จ๋า อยู่ไหนเอ่ย เฮ้ย แกะ ทำไมแกะหายากจังเลยอ่ะ นี่ไง แกะ2ตัว แต่มันทำไมคนละสีกันอ่ะ ไม่เป็นไร เราต้องการดอกไม้สีแดง แล้วเราก็จะไปคราฟเป็น ขนแกะ สีแดง โอเค ไปกลับบ้าน ตัดสินใจแล้วเดี๋ยวผมสร้างตรงนี้แหละเป็นบ้าน แต่คลิปหน้ามันน่าจะดูดีกว่านี้ เนื้อหมู ขอสัก2ชิ้น 3ไปเลย ขอ2ได้1 เจริญ เดี๋ยวตอนนี้เราก็ขึ้นบ้านทางนี้ไปก่อน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ตรงนี้ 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 แล้วก็ขึ้น โอเค ชุบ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  ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ แล้วก็ โอเค มีฐาน ครับ สีแดง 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 1 2 3 โอเค ทีนี้เราก็เอาสีแดงกับขนแกะมาใส่รวมกัน เราก็จะได้ขนแกะสีแดง แล้วเราก็เอาขนแกะสีแดงมาครับ กับไอ้นี่เป็นเตียง ปึ๊บปั๊บ เรียบร้อย เราได้เตียงมาแล้วครับผม วู้ โอเค respawn set respawn point set แล้วก็ เอาเนื้อไปเผา เรียบร้อย โอเคฮะ สำหรับในวิดีโอนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้สำหรับการเอาชีวิตรอดในคืนแรก โอเค ถ้างั้นก็ ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ส่วน part หน้าผมจะสร้างบ้านเป็นยังไงก็ ไว้ดูใน part นั้นแหละสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ เย้